เดินวนค่ะ แม่อ้อมทำห้องให้น้องแล้วก็หาข้าวให้น้องเดินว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 น30-40 รอบได้มั้งเสร็จแล้วเมื่อย ลงไปนอน คือจะต้องทำความสะอาดให้เสร็จก่อนแล้วก็มาทำของพี่ฝน แล้วพี่ฝนก็จะกิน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 ไงคะก็เดินวนเสร็จแล้วเมื่อยค่ะเหนื่อยแล้วนอนดีกว่า กินข้าวก่อนเวลาค่ะ นี่เพิ่งกี่โมงเองมาร้องขอตะเกียกตะกายกับแม่เนี่ยฝนหลบแม่ก่อนลูก มาร้องขอตะเกียกตะกายเนี่ยขูดประตูแล้วขูดประตูอีกอ่ะ คือ หิวมาก วันนี้ถามว่ากินข้าวไปเช้าแล้วก็แก้วมังกรแล้วนะฝนนะ ฟักทองกับข้าวโพดอ่ะ ให้กินก่อนแม่จะต้องไปหานางนภามันเนี่ย ดูสิคะจะกินก่อน หมาอะไรก็ไม่รู้ ดูนะคะ แม่อ้อมให้กินไปแล้วยังมากดดันแม่อ้อมอีกอ่ะ กินไปไม่ใช่น้อยๆเลยนะ จะมากดดันแม่ทำไม หนูกินไปไม่ใช่น้อยๆเลยนะลูกฝนฮะ แม่ให้ทั้ง ผักต้มให้ทั้งนู่นนี่นั่นเลยอ่ะ ไม่ได้ลูก แม่ไม่ให้ฝนกินนะ มายืนกดดันแม่หน้าบ้านน่ะ มันใช่เหรอ ฮะ มันใช่เหรอลูก ฮะ น่ะเดินไปดมชามแล้วก็เดินกลับมา แม่ให้ฝนหน่อยแม่ให้ฝนหน่อยดูตาสิคะ ฝน หนูจะเดินไม่ไหวแล้วนะลูก ฮะ FC ดูสิคะเนี่ย ให้แม่อ้อมทำยังไงอ่ะ ดูสิคะจะกินอ่ะ โอ้ยตายตายตาย คือในนั้นน่ะแม่อ้อมต้มฟักทองด้วยข้าวโพดด้วยนะแล้วก็ข้าวด้วยนะ มันไม่ใช่ว่าแค่นั้นนะกินน่ะ แล้วเมื่อกลางวันก็กินแค่มังกร FC ดูดิ FC ดู เมื่อกลางวันก็กินแก้วมังกรอ่ะ ฮะ ดูสิคะ เอาดูพี่ฝนทำ คือยืนไม่ไหวเรื่องของเรื่องคือยืนไม่ไหวคืออ้วน มันยังไงล่ะลูกมันเยอะเกินไปแล้วฝน ดูทำไปแล้วค่ะโทรศัพท์แม่อ้อมหล่น เข้าบ้านไปแล้วไม่ต้องมาตามแม่อีกเลยนะพี่ฝนนะ เดี๋ยวถ้าอากาศเย็นมากๆแม่จะมาใส่เสื้อให้เองไม่ต้องมาตามแม่เลยไม่ต้องมาตามเลย ไม่ต้องมาตามเลยกินไม่รู้จะกินยังไงเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วมันอ้วนเกินไปแล้วนะลูก แล้วเสร็จแล้วฝนก็เดินไม่ไหว ฮะ ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าเลยนะ